สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีสร้างความมั่นใจค่ะ แบบที่ไม่ต้องฝืนเลย แต่ค่อยๆ สร้างจากก้าวเล็กๆ ที่เราพอจะทำได้จริง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากเนื้อหาที่เจาะลึกเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ เหมือนเป็นคู่มือเลยก็ว่าได้ คือความมั่นใจเนี่ยจริง ๆ มันเหมือนเป็นทัศนคติอย่างหนึ่งนะคะ
ครับผม
เป็นความเชื่อในทักษะในความสามารถของตัวเอง ซึ่งแบบว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากับความเก่งจริง ๆ ของเราก็ได้นะคะ
อืม ใช่เลยครับ
แต่มันสำคัญมากเลยนะ ในการที่เราจะกล้าลอง กล้ารับมือกับความท้าทายต่าง
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือทำไมแค่ก้าวเล็ก ๆ เนี่ย มันถึงได้ผล คือคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า วงจรป้อนกลับเชิงบวกนะครับ positive feedback loop
ๆ อ๋อค่ะ
พอเราทำอะไรสำเร็จ แม้จะนิดหน่อยนะ มันจะไปเสริมความเชื่อมั่นข้างใน
ค่ะ
แล้วความเชื่อมั่นนั้นแหละครับ มันก็ผลักให้เรากล้าที่จะลงมือทำมากขึ้นไปอีก
เหมือนมันหมุนวนไปเรื่อยๆทำให้เรามีพลังมากขึ้นเอง
ใช่ครับ กลายเป็นวงจรที่เสริมพลังให้ตัวเองเลย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าความสำเร็จเล็กๆ พวกเนี้ย มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้ความเชื่อมั่นของเรา แล้วความเชื่อมั่นก็พาเราไปต่อได้ ทีนี้มีคำที่คนอาจจะสับสนกันบ่อยๆ ค่ะ คือความมั่นใจในตนเอง หรือ self confidence กับความภาคภูมิใจในตนเอง self esteem สองคำนี้มันต่างกันยังไง รบกวนช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ เป็นจุดที่ดีมากเลยครับ เพราะ 2 อย่างนี้จริง ๆ แล้วไม่เหมือนกัน คือความมั่นใจหรือ self confidence เนี่ย มักจะผูกกับความสามารถเฉพาะด้าน หรือในสถานการณ์เฉพาะเฉพาะไป
อืม เฉพาะเรื่อง
ใช่ครับ เช่น อาจจะมั่นใจในการนำเสนองาน หรือมั่นใจในการเล่นกีฬาชนิดนี้ แต่ว่าความภาคภูมิใจหรือ self esteem เนี่ย มันคือการเห็นคุณค่าในตัวเองโดยรวม
อ๋อ ภาพรวมทั้งหมด
ครับ ภาพมันจะกว้างกว่ามาก ที่สำคัญคือ คนเราอาจจะมั่นใจมากๆในบางเรื่อง แต่ว่าความภาคภูมิใจโดยรวมอาจจะไม่ได้สูงตามไปด้วยก็ได้นะครับ
อือหือ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าเราสามารถเจาะจงสร้างความมั่นใจเฉพาะเรื่องได้จากการลงมือทำจริง
ถูกต้องครับ ที่เขาเรียกว่าประสบการณ์แห่งความเชี่ยวชาญ หรือ mastery experiences มันเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดเลย ในการสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง
อืม ค่ะ
การตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เราจัดการได้ แล้วเราก็ทำมันสำเร็จเนี่ย มันเหมือนการพิสูจน์กับตัวเองแบบตรงๆ เลยว่า เฮ้ย เราทำได้นี่นา
มันมีเรื่องชีววิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่าพอเราทำสำเร็จเล็ก ๆ สมองจะหลั่งสารบางอย่างออกมา
ใช่เลยครับ สารโดพามีน
อ๋อ โดพามีน
ครับ พอทำสำเร็จปุ๊บ สมองหลั่งโดพามีนออกมา มันทำให้เรารู้สึกดี เหมือนได้รับรางวัล
ค่ะ
ก็เลยมีพลัง มีแรงจูงใจอยากจะทำอีก ซึ่งมันก็ไปช่วยตอกย้ำไอ้วงจรเชิงบวกที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละครับ
ทำให้การเดินทางสร้างความมั่นใจมันแบบว่าง่ายขึ้น สนุกขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ครับ ทีนี้นอกจากการลงมือทำแล้วเนี่ย การจัดการกับโลกภายในของเรา หรือความคิดของเราก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
หมายถึงการปรับวิธีคิดของเราเองใช่ไหมคะ เช่น การพูดกับตัวเองอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ การพูดกับตัวเองเชิงบวก หรือ positive self talk นี่มีผลมากเลยนะครับ ลองสังเกตบทสนทนาในหัวเราดู บางทีเราอาจจะเผลอดุว่าตัวเองอยู่ก็ได้
อืม จริงค่ะ
การฝึกพูดให้กำลังใจตัวเองอย่างตั้งใจ เหมือนมีเพื่อนสนิทคอยเชียร์อยู่ข้างๆ เนี่ย มันช่วยเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้เยอะเลย มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ ลองเรียกชื่อตัวเองเวลาให้กำลังใจตัวเองนะครับ
เรียกชื่อตัวเองเหรอคะ
ครับ เช่น สมชาย สู้ๆ นะ ทำได้อยู่แล้ว อะไรแบบนี้ มันจะสร้างระยะห่างนิดหน่อย ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังฟังคำแนะนำดีๆ จากคนอื่น ซึ่งมีงานวิจัยบอกว่ามันช่วยได้จริง
โอ้โห น่าลองทำตามเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดความคิดลบๆ มันผุดขึ้นมาล่ะคะ มีวิธีจัดการกับมันไหม
แปลง หรือ catch it check it change it
จับตรวจเปลี่ยนค่ะ
ใช่ครับ ขั้นแรกคือ จับให้รู้ตัวก่อนว่าเรากำลังคิดลบอยู่ เช่น คิดแต่เรื่องร้ายสุดๆ ไปเลย หรือมองอะไรมีแค่ดีสุดกับแย่สุด
ค่ะ พวกความคิดแบบขาวดำ
ใช่ครับแบบนั้นเลย ขั้นที่ 2 คือ ตรวจสอบความคิดนั้นว่าเอ๊ะ มันจริงแค่ไหน มีหลักฐานมารองรับหรือเปล่า หรือเราคิดไปเอง ขั้นสุดท้ายคือเปลี่ยนแปลงครับ ปรับคิดความนั้นให้มันสมจริงมากขึ้น หรือเป็นกลางมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนให้เป็นบวกสุดๆ เสมอไปนะครับ แค่ไม่ให้มันฉุดเราลงก็พอแล้ว
เหมือนเป็นการฝึกสติรู้ทันความคิดตัวเองเลยนะคะเนี่ย แล้วอีกเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ คือความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion อันนี้สำคัญยังไงคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอเรื่องยาก ๆ หรือทำอะไรผิดพลาดไป แทนที่เราจะด่าทอซ้ำเติมตัวเอง ให้ลองเปลี่ยนมาปฏิบัติต่อตัวเอง เหมือนที่เราจะทำกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ
อืม ค่ะ
คือเข้าใจให้อภัยแล้วก็ให้กำลังใจ มันช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาลองใหม่ได้ง่ายขึ้นครับ
เราคุยเรื่องการปรับคิด การทำงานภายในกันมาพอสมควรแล้ว แต่ความมั่นใจมันไม่ได้สร้างขึ้นมาแค่ในหัวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
แล้วการลงมือทำจริงๆล่ะคะ ที่บอกว่าเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ มีตัวอย่างอะไรที่พอจะเริ่มทำได้บ้างไหมคะ
เริ่มจากอะไรที่ง่าย ๆ และวัดผลได้จริงครับ ตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เป็นรูปธรรม เช่น สมมุติว่าอยากวิ่งเก่งขึ้น อาจจะยังไม่ต้องคิดถึงมาราธอนเลยครับ เริ่มจากตั้งเป้าว่าอาทิตย์นี้จะวิ่งสัก 2 กิโลเมตร 3 วัน แบบนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ เอาที่ทำได้จริงก่อน
ใช่ครับ หรือถ้าอยากเขียนหนังสือ ก็อาจจะเริ่มจากกำหนดเวลาเลยว่าจะนั่งเขียนทุกวันวันละ 15 นาทีก็พอ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ขอให้สม่ำเสมอครับ
แล้วพอทำได้ตามเป้า ก็ต้องไม่ลืมที่จะรับรู้หรือเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ นั้นด้วยใช่ไหมคะ
จำเป็นมากครับ การฉลองเนี่ยไม่ต้องจัดงานใหญ่นะครับ แค่การรับรู้ในใจ ชื่นชมตัวเอง เออ วันนี้ทำได้ตามเป้าแล้วนะ มันเหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้วงจรบวกที่เราพูดถึงนะครับ เสริมสร้างความรู้สึกดีๆ สร้างแรงจูงใจ
ค่ะ
อีกอย่างที่เป็นพื้นฐานสำคัญเลย แต่มักจะถูกมองข้ามคือเรื่องการดูแลตัวเองครับ
การดูแลตัวเอง
ครับ การนอนหลับให้พอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อสภาพร่างกายและอารมณ์ของเรา ซึ่งแบนดูราก็เรียกว่าเป็นสภาวะทางสรีรวิทยาที่มีผลต่อความเชื่อมั่นของเราเหมือนกัน
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ถ้าเรานอนไม่พอหรือไม่สบาย มันก็รู้สึกไม่มั่นใจไม่อยากทำอะไรไปหมดเลย
ใช่เลยครับ
มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ที่บอกว่าให้ทำราวกับว่า หรือ act as if มั่นใจไปก่อนเลย อันนี้มันช่วยได้จริงเหรอคะ
ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าความคิด ความรู้สึก และก็พฤติกรรมของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันหมด บางครั้งการลองปรับพฤติกรรมภายนอกก่อน เช่น ลองยืดตัวตรงๆ สบตาคนอื่น หรือลองเริ่มทำในสิ่งที่กลัวนิดๆ มันสามารถส่งสัญญาณกลับไปเปลี่ยนความรู้สึกและความเชื่อข้างในได้เหมือนกันครับ เป็นเหมือนทางลัดเล็ก ๆ ให้ลองปรับดู
สรุปแล้วนะคะ ความมั่นใจเนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่เราสร้างและฝึกฝนกันได้ ด้วยการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่เราจัดการได้ ควบคู่ไปกับการปรับมุมมองความคิดภายในของเราอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ แล้วต้องเข้าใจว่านี่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ความอดทนและความสม่ำเสมอจริง ๆ ครับ อย่าเพิ่งท้อถอยถ้ายังไม่เห็นผลทันที ค่อยๆ สะสมชัยชนะเล็ก ๆ เหล่านั้นไปเรื่อยๆ
ก่อนจะจบการเจาะลึกครั้งนี้ อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ในเมื่อความมั่นใจมันผูกพันกับการรับรู้ของเราเกี่ยวกับความสามารถมากกว่าความสามารถจริง ๆ ที่เรามีซะอีก ลองคิดดูเล่น ๆ สิคะว่า มีอะไรเล็ก ๆ สักอย่างไหม ที่แค่เราลองเปลี่ยนมุมมอง หรือการรับรู้เกี่ยวกับมันแค่นิดเดียวในวันนี้ อาจจะปลดล็อกความมั่นใจในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ